ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง HU Auto Review ช่องที่จะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับรถยนต์รุ่นใหม่ล่าสุด รีวิวแบบละเอียดครบทุกมุมมองทั้งสเปคการใช้งานจริงความคุ้มค่า และราคาที่หลายคนอยากรู้วันนี้เราจะพามาชม Toyota Land Cruiser TXL 2026 รถ SUV ระดับตำนานที่พัฒนาต่อยอดมาอย่างยาวนานจนกลายเป็นหนึ่งในรุ่นที่ได้รับความนิยมสูงสุดในกลุ่มรถอเนกประสงค์ขนาดใหญ่ Toyota Land Cruiser TXL 2026 มาพร้อมการออกแบบใหม่ที่ผสมผสานความดุดันและหรูหราในเวลาเดียวกัน ด้านหน้ารถโดดเด่นด้วยกระจังหน้าโครเมียมขนาดใหญ่ ไฟหน้าแบบ LED ดีไซน์เฉียบคมเพิ่มความล้ำสมัย กันชนหน้าได้รับการปรับปรุงให้มีเส้นสายที่ชัดเจนและบึกบึนมากขึ้น เสริมภาพลักษณ์ความแข็งแกร่งและความภูมิฐานในทุกมุมมอง ส่วนด้านข้างเน้นเส้นสายที่โฉบเฉี่ยวลงตัวกับล้ออัลลอยขนาด 20 นิ้วที่เพิ่มความสปอร์ตและความมั่นใจเมื่อขับขี่ ด้านท้ายใช้ไฟท้าย LED แบบใหม่ดีไซน์ยาวเชื่อมต่อทั้งสองฝั่ง ทำให้ตัวรถดูกว้างและหรูหรามากขึ้น ภายในห้องโดยสารของ Land Cruiser TXL 2026 ถูกออกแบบมาเพื่อรองรับการเดินทางทั้งในเมืองและทางไกลได้อย่างสมบูรณ์ เบาะหนังแท้คุณภาพสูงที่ให้ความสบายสูงสุดในทุกตำแหน่ง ระบบปรับอากาศอัตโนมัติแบบ 4 โซน เพื่อให้ผู้โดยสารทุกแถวสามารถเลือกอุณหภูมิได้ตามต้องการ แผงคอนโซลหน้าใช้วัสดุพรีเมียมพร้อมหน้าจอสัมผัสขนาด 12.3 นิ้วที่รองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto ระบบเครื่องเสียงจาก JBL ให้คุณภาพเสียงระดับพรีเมียมเหมาะสำหรับการเดินทางยาวนาน ด้านสมรรถนะ Toyota Land Cruiser TXL 2026 มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซล V6 Turbo ขนาด 3.3 ลิตรให้กำลังสูงสุดประมาณ 300 แรงม้า และแรงบิดมหาศาลกว่า 700 นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ 10 สปีดที่ช่วยให้การเปลี่ยนเกียร์นุ่มนวลและประหยัดน้ำมันมากขึ้น ระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ Full Time พร้อมโหมดการขับขี่หลากหลายเช่น Normal Eco Sport และโหมด Off Road ที่ช่วยให้การขับผ่านเส้นทางที่ท้าทายเป็นไปอย่างมั่นใจ เทคโนโลยีความปลอดภัยก็ถูกจัดมาอย่างครบถ้วน Toyota Safety Sense รุ่นล่าสุดที่รวมฟังก์ชันสำคัญ เช่นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบเตือนการชนด้านหน้าและเบรกอัตโนมัติ ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนระบบตรวจจับจุดบอดและกล้องรอบคัน 360 องศาที่ช่วยเพิ่มทัศนวิสัยในการจอดหรือขับในพื้นที่แคบ รวมถึงถุงลมนิรภัยรอบคันที่ช่วยปกป้องผู้โดยสารทุกตำแหน่ง Toyota Land Cruiser TXL 2026 ยังให้ความสำคัญกับการขับขี่ที่สะดวกสบายและล้ำสมัยด้วยเทคโนโลยีใหม่ เช่นระบบสตาร์ทเครื่องยนต์และควบคุมอุปกรณ์ผ่านสมาร์ทโฟน ระบบชาร์จไร้สายสำหรับมือถือ ระบบนำทางที่อัปเดตแบบเรียลไทม์ รวมถึงซันรูฟไฟฟ้าขนาดใหญ่ที่เพิ่มความโปร่งโล่งภายในห้องโดยสาร สำหรับราคาจำหน่ายของ Toyota Land Cruiser TXL 2026 จะขึ้นอยู่กับตลาดแต่ละประเทศโดยในตลาดโลกคาดว่าจะเริ่มต้นที่ประมาณ 80,000 ดอลลาร์หรือราว 2.9 ล้านบาทไทย ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่สมเหตุสมผลเมื่อเทียบกับสมรรถนะ ความหรูหราและความทนทานที่ Land Cruiser สร้างชื่อเสียงมาอย่างยาวนาน Land Cruiser TXL 2026 จึงไม่ใช่เพียงรถ SUV ธรรมดา แต่เป็นสัญลักษณ์ของความแข็งแกร่ง ความปลอดภัยและความภูมิฐานที่ตอบโจทย์ทั้งผู้ใช้ในเมือง และผู้ที่ชื่นชอบการเดินทางผจญภัยนอกเส้นทาง ถือได้ว่าเป็นรุ่นที่ยกระดับมาตรฐานของ Toyota ไปอีกขั้นและยังคงรักษาความเป็นผู้นำในกลุ่มรถอเนกประสงค์ขนาดใหญ่ได้อย่างมั่นคง และทั้งหมดนี้คือการรีวิว Toyota Land Cruiser TXL 2026 ที่เราได้นำเสนอให้ทุกคนได้รู้จักกันมากขึ้น หากเพื่อนๆชื่นชอบรีวิวนี้อย่าลืมกดติดตามกดไลค์และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง HU Auto Review แล้วเจอกันใหม่ในคลิปรถรุ่นถัดไปครับ คุณอยากให้ผมเขียนเวอร์ชันนี้เป็นภาษาอังกฤษด้วยสำหรับผู้ชมต่างประเทศไหมครับ